มาอยู่กับเราตั้งแต่สำนักตั้งแต่เป็นวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน ตั้งมาตั้งแต่ 2548 จนถึงบัดนี้พี่มาลีอยู่กับเรา แล้วพี่มาลีก็เป็นนักวิจัยของชุมชนเรา จากการที่กรณีปัญหาที่ดินนะคะพี่มาลีมีที่ดินอยู่ในนี้แล้วก็ปัญหาที่ดิน แล้วพี่มาลีมาร่วมทำกับเราจนสุดท้าย ตอนนี้พี่มาลีถ้าใครรู้จักพี่มาลีก็ประมาณปี 52 พี่มาลีเป็นคนดีศรีพัทลุงนะคะ ปี 2554 ทำงานร่วมกับเราโดยเป็นนักวิจัยชุมชนนะคะ คนที่3นะคะ คนที่3ก็คือพี่เตือนใจนะคะ พี่เตือนใจนี่อยู่ท่าสำเภานะคะ อยู่ชัยบุรีนะคะ เราทำงานแบบเป็นจุดไข่แดง คือสำนักส่งเสริมบริการวิชาการเป็นจุดไข่แดงนะคะ แล้วก็รอบๆเราก็เป็นไข่ดาวที่เรามาร่วมกันทำนะคะ ป้าลิซ้อน ถ้าจะบอกว่าป้าได้รับรางวัลมาเยอะแยะไปหมดเลย จากกระบวนการพัฒนาเมื่อก่อนป้าอยู่บ้าน แล้วสามีป้าก็จะออกไปข้างนอก แต่ปัจจุบันนี้ป้าลิซ้อนถ้าพูดถึงป้าลิซ้อนสื่อและใครๆก็จะรู้จักป้าลิซ้อน เป็นตัวแทนของพี่มาลีแล้วก็เรียนรู้และป้าอาจจะมีรายได้มากกว่าเราอีก เพราะว่าฐานการเรียนรู้ที่เรามีอยู่ มีทั้งฐานการรู้ภายในสำนักส่งเสริมบริการวิชาการ แล้วก็ภายนอกก็คือสถานีประกอบการท่องเที่ยววิถีนานะคะ วันนี้ค่ะอยากให้เห็นว่าเดี๋ยวเราทุกคนนะคะต้องได้ผ้าชิ้นนี้ไป1ชิ้นนะคะ แล้วก็ลวดลายก็ตามแนวคิดของเราที่เราอยากลวดลายนะคะ อันนี้ลวดลายก็คือยอยักษ์นะคะ ยอยักษ์ลวดลายยอยักษ์นะคะ เราจะเห็นว่ายอยักษ์อะค่ะ ยอยักษ์มีความสำคัญของ คลองปากปลักนะคะ เราจะมีลวดลายยอยักษ์ให้เห็นนะคะ นี่คือยอยักษ์นะคะ เพราะงั้นพืชที่เราใช้อะที่จริงแล้วอะค่ะ พืชข้างบ้านเราอะเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นกรณีใครไม่รู้จัก ใบนี้มั้งคะ ใบหูกวาง เมื่อก่อนใบหูกวางมีประโยชน์มากนะคะ ใบหูกวางเนี่ยค่ะ เป็นไม้ยืนต้นที่โตเร็วตอนนี้สมเด็จพระเทพอะค่ะ ให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปลูกเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่โตเร็ว และก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ลูกหูกวางใครเคยทานลูกหูกวางไหมพี่เคยทานลูกหูกวางไหม ลูกหูกวางอร่อยมีน้ำมันนะคะ ที่จริงแล้วน้ำมันในลูกหูกวางอะค่ะ มีประโยชน์ทั้งเป็นทั้งเครื่องสำอาง แล้วก็เป็นไขมันชั้นดีนะคะ ที่ตอกมาแล้วก็มาใช้ประโยชน์เป็นไขมันชั้นดี แล้วก็เป็นเครื่องสำอางสำหรับผู้หญิงที่เป็นสิวฝ้านะคะ มาแตะนะคะ ก็จะลดริ้วรอย แล้วก็ใบหูกวางนี่เราเป็นยาแก้ไข้ได้ นอกจากนั้นก็คือใบหูกวางอะค่ะ สามารถที่มาย้อมผ้าได้ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้หูกวางเป็นตัวนำนะคะ ที่จริงแล้วอะค่ะ หูกวางนี่เราจะได้ทั้งถ้าเหมือนเราใช้มอแดน เราต้มมาพืชอะค่ะ ส่วนใหญ่จะต้องเป็นรสฝาดที่จะมาทำผ้ามัดย้อมได้ เราต้มอะค่ะพอเราต้มเสร็จอะค่ะ เราต้มในหม้อนี้เป็นสีเหลือง เราใช้ตัวดึงก็คือสารส้มที่จะทำให้ดึงสีเข้มออกมานะคะพอเราเอาไปลงในน้ำนะคะ วันนี้เรามีน้ำปูนใส น้ำปูนใสจะได้สีเหลืองทองที่โชว์ค่ะ สีเหลืองทอง ส่วนน้ำปูนข้นจะได้สีน้ำตาล ซึ่งเมื่อกี้พี่มาลีย้อมโชว์ไว้แล้วนะคะ นอกจากนั้นใบตรุดอะค่ะใบตรุดจะเป็นพืชที่อยู่ในป่าพรุอยู่ริมน้ำนะคะ ใบตรุดนี้อะค่ะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรชาวนานะคะ แล้วลงดำนานะคะ แล้วก็จะลงดำนาเพราะว่าจะแช่น้ำเยอะๆก็จะมีแผล อะไรที่เท้านะคะ ก็เท้าเปื่อยนะคะ หรือว่าแผลน้ำกัดเท้าตัวนี้ค่ะแช่กับน้ำปูนใส2ตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้ แผลหายเร็วแล้วก็ไม่คันนะคะ ซึ่งตอนน้ำท่วมเราก็ตอนน้ำท่วมหนักนะคะ เราทำให้กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทะเลน้อยไว้ใช้ตอนลงไปดูแลควายในช่วงของน้ำท่วมหนักนะคะ อันนี้แหละค่ะ อันนี้คือใบผักหวาน ใบผักหวานนี่แก้ไข้บำรุงเลือดนะคะ ใบผักหวานมีคลอโรฟิลสูงนะคะ ใบผักหวานเนี่ยค่ะ เราสามารถทำเป็นขนมที่จริงเราเป็นงานวิจัยการจัดการภูมิปัญญาพืชริมน้ำนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นพืชให้สีเป็นขนม พืชให้สีกับย้อมผ้า พืชให้สีในการทำเป็นชาต่างๆนะคะ และใบสุดท้ายตอนที่ช่วงสถานการณ์ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตอะค่ะ มีการใส่เสื้อดำนะคะ แล้วเราก็มาช่วยชุมชนเราก็พัฒนาตัวนี้นะคะ โดย เรียกอะไรคะ ใครรู้จักมั่งเอ่ย ก้างปลานะคะ ก้างปลาที่เป็นลูกสีดำๆแล้วเมื่อก่อนมันวันนี้เราก็เอาก้างปลาเนี้ยค่ะ เอามาต้ม แล้วก็เราก็ย้อมใช้ mordant ตัวของ น้ำสนิมนะคะ วิธีการน้ำสนิมทำง่าย ๆ เราก็เอาสนิมนะคะ มาต้มกับมะนาวหรือว่าลูกมะกรูด แล้วก็เราก็ใส่เกลือต้มแล้วก็หมักไว้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็จะได้น้ำสนิมตามภูมิปัญญา แต่ว่าปัจจุบันนี้เขามีคล้ายๆเหมือนแร่สนิมอะค่ะ มาย้อมได้เลยทันทีนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวการมัดย้อมอะค่ะ แล้วอันนี้เปลือกก็คือที่นี่อะค่ะ เราปลูกพืชสมุนไพรที่จริงเดี๋ยวค่อยบอกน้องก้อยว่า ถ้าชุมชนถ้าสื่อต้องการนะคะเดี๋ยวเราพาเที่ยว ในสำนักส่งเสริมบริการวิชาการ เหมือนเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าใบพอเราจะพาเที่ยวแล้วเห็นว่าพืชแต่ละชนิดที่เราปลูกที่นี่อะค่ะ เราปลูกไว้เพื่ออะไร การใช้ประโยชน์อย่างไร เรามีงานวิจัยรองรับกับพืชพวกนี้ เรามีเอกสารตำรับตำรายาที่จะใช้นะคะ แล้วก็เรามีตำรับอาหารที่จะใช้ประโยชน์นะคะ เพราะงั้นอันนี้ก็คือเปลือกยอนะคะ เปลือกยอจะมีประโยชน์ เปลือกยอจะได้สีน้ำตาลนะคะ นอกจากนั้นเปลือกยอก็คือลูกยอก็บำรุงปรับธาตุตัวปรับธาตุนะคะ เพราะเรามีลูกยอเยอะ มีน้ำยอหมักอะไรพวกนี้นะคะ ใช้ประโยชน์นะคะ เดี๋ยวให้พี่มาลีเชิญค่ะ เดี๋ยวให้พี่มาลีกับป้าซ้อนนะคะ สอนวิธีการมัด ที่จริงเวลาเด็กมาเรียนนะคะ การมัดย้อมอะค่ะขาประจำเราก็คือโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะคะ แล้วก็โรงเรียนเบญจมะนะคะ จะพาเด็กมาทุกปี เพิ่งโรงเรียนเบญจมะเพิ่งผ่านเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว เด็กอะค่ะ เด็กโรงเรียนก็คือว่าเราเรียนออนไลน์เยอะนะคะทำให้เด็กไม่มีสมาธิเรียนออนไลน์แล้วก็เล่นเกมเยอะนะคะ ไม่มีสมาธิ คุณครูบอกว่าก่อนมานี่อะค่ะ ก่อนมานี่ ทางศูนย์จิต ทางศูนย์ที่เกี่ยวกับ โรงพยาบาลจิตอะค่ะโรคจิตอะค่ะก็ไปอบรมแล้วก็ไปวัดไปประเมินเด็กอะค่ะก็มีเยอะมากเด็กก็คือในเรื่องของสมาธิไม่มีแล้วการเรียนก็ไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะก็การมัดย้อมอะค่ะมีความสำคัญมากจะบอกว่าผืนเดียวในโลกเดี๋ยวน้องก้อยลองทำดูไม่เหมือนใครทั้งสีทั้งลวดลายเพราะว่าเราทำด้วยสมาธิแล้วเริ่มแรกอาจจะป้าสอนแต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนโดยที่ว่าเราเรียนรู้โดยเราคิดออกมาเองแนวคิดต่างๆออกมานะคะนั้นเดี๋ยวให้พี่มาลีเล่าว่าลายไหนออกมาอย่างไรค่ะเชิญค่ะ